ที่เป็นอย่างนี้เพื่อมันใจเหรอ
มันหลวงนะ ใจหลวง ว่ากัน โก๊กนี่ไฟนะ
ครับ
นี่ไม่ตัดเอาถ้าโก๊กไปไม่มีละ ตัดลอยไปปุ่นสุดว่า
มันเป็นอย่างว่าหลองเป็นสายไฟอะ
แต่ไฟฮะ พัดลมไฟอย่างไร มีไฟหนึ่ง
ไอ้คนขี้เก่าเนี่ย
เอ๊ะ
เขากีมันบอกโอมของไอ้กับโดนตัดอันเนี้ยกีหมียะ
มีไฟนะเว้ยไฟนี่มีหลงไหล กิมย้อนขนาดละ
มันบอกว่าโอมนะ แต่นี่ก็ได้นะมันให้ลอกมาผ่อตำป่าตำสวนอ่ะ
มันต้องแฝงแต่มันต้องแฝงอะไร
ให้คนเดียวก่อนนะ
เนี่ยประตูนี่เปิดไว้อีก เพราะว่าก็เสือปิด แล้วมีหอยเตียวลัดไปนี่ ไปทางหลังนี่นะ เนี่ยประตูนี่มีใครเข้า ก็ปิดไว้ตลอด มีหอยเตียวแน่ๆ
อ๋ออันนี้ให้ไหม้อยู่แต่ปะหลอง
หายน่าจะหายแต่ว่าเลยแต่ว่าชื้น เพราะว่า ก่อนประเดี๋ยวนี้ ผมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ครับตำบลนอดแก้วอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ครับ ได้รับแจ้งว่ามี โจรหรือขโมยเนี่ยมาลักสายไฟในป่าช้าครับ บ้านกำนับหมู่ที่1นะครับ แล้วก็ขอเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามให้ตัวนะครับ ว่าประเดี๋ยวนี้ระบาดหนักนะครับเพราะว่าทางหมู่บ้านใกล้เคียงหมู่3ก็ เจ้าสวนกระลำอะไรอย่างเงี้ยครับก็โดนลักสายไฟกับไดนะครับ สูบน้ำ แต่ตอนนี้ยังติดตามตัวไม่ได้นะครับ ว่าเป็นใครนะครับ ขอเจ้าหน้าที่ช่วยติดตามให้ตัวนะครับเพราะว่า
ครับที่ป่าช้านี่โดนลักอย่างว่า
ระบาดหนักมาก สายไฟครับ
อย่างเดียวนะครับเนาะ
อย่างเดียวประมาณ100 กว่าเมตรครับ
ถ้ามีศพตัวนี้จะนั่งแง่ใดครับ
ผมได้ใจวีไปก่อนครับผม มัน เดี๋ยวต้องได้ช่วยกัน ซื้อสายไฟมา ซ่อมแซมเปลี่ยนกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวได้ประชุมได้อู้กันกับเจ้าบ้านกันก่อนครับ ครับ
อ๋อครับสวัสดีครับ ผมโดนลักขโมยสายไฟกับไดโว่ครับที่ในสวนกระหล่ำครับ โดนมา3
อืม
ครั้งแล้วครับแต่ว่าละแวกข้างก็โดนกันเหมือนกันครับเมื่อ2 วันก่อนก็โดนมาเห็นอยู่ครับ
คาดว่าคนร้ายจะเป็นกลุ่มเดียวกันนะ
คนเดียวกันเลยครับ น่าจะคนเดียวกันครับเพราะว่าเขาเห็นกันตอนเย็นมันมาดูลาดราวอยู่แต่ว่า ผู้หญิงเพิ่นเห็นเนาะเพิ่นบอกกล้ามา ถามว่าอย่างใดอย่างใดไงเพราะกลัว
คนร้ายกี่คน
คนร้ายคนเดียวครับ
ก่อเหตุไปทั่วอาละวาดหมดเนาะเดี๋ยวเนาะ
ครับ
ว่าเดี๋ยวนี้ระบาดหนักนะครับ เพราะว่าทางหมู่บ้านใกล้เคียงหมู่3ก็ เจ้าสวนกระลำอะไรอย่างเพื่อกระโดนลักสายไฟกับไดนะครับ สูบน้ำ แต่ตอนนี้ยังติดตามตัวไม่ได้นะครับ ว่าเป็นใครนะครับ ขอเจ้าหน้าที่ช่วยติดตามให้ตัวนะครับเพราะว่า
ครับ
ระบาดหนักมาก
ครับที่ป่าช้านี่โดนลักอย่างว่า
สายไฟครับ
อย่างเดียวนะครับเนาะ
อย่างเดียวประมาณ100 กว่าเมตรครับ
ถ้ามีศพตัวนี้จะนั่งเงี้ยเลยครับ
ผมจะใช้วีไปก่อนครับผม มัน เดี๋ยวต้องได้ช่วยกัน ซื้อสายไฟมา ซ่อมแซมเปลี่ยนกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวได้ประชุมได้อู้กันกับเจ้าบ้านกันก่อนนะครับ ครับ เพราะว่า วันก่อนน่าจะหายวันก่อนนะครับ ก็กับการเพื่อเข้ามาตรวจตลอดครับเพราะว่ามันเจอตัวแหว
อืม
ครับ
ครับโอเคครับ
อัน โจรนี่ได้เอาคัทเอาท์ลงก่อนนะครับก่อนจะตัดครับ
อืม